VIP Testimony Podcast ประสบการณ์ขอพรพระเจ้าจากกลุ่ม VIP ที่ใครๆก็ขอพรพระเจ้าได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนศาสนา
ไปทำอาหารเลี้ยงเขานี่อันนี้เดี๋ยววันที่29นี่พิมพ์ไปทำอาหารเลี้ยงญาติที่ลำปางนะคะ
ค่ะเออ
แล้ววันที่ 30เขาจะเป็นคนทำเลี้ยงพิมพ์
อ๋อ
วันที่29 พิมพ์ทำเลี้ยงเขาอะไรเงี้ยก็ 2วัน
เออ ค่ะ
ค่ะแล้ววันที่31นี่ยังไม่มีแพลนว่าอะไรยังไง
อ่าฮะ
29 30ก็จะไปสังสรรค์กันคือตอนนี้เราจะเอาแม่เราแล้วก็ญาติพี่น้อง
ค่ะ
เพราะพิมพ์อยากให้เขามาเป็นลูกพระเจ้า
อืม
คือญาติพี่น้องพิมพ์เป็นพุทธหมดนะคะ
อ๋อ
ไม่มีมีแม่พิมพ์คนเดียวที่รับเชื่อเป็นคริสเตียน
ค่ะ
นอกนั้นก็พุทธรู้
อืม
ไงให้เขาเห็นพระเจ้าในตัวเราอะ พิมพ์ก็ทุ่มเทกับญาติเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เพราะพิมพ์อยากให้เขามาเชื่อพระเจ้า
อืม
ถ้าเราจะไป หาคนมาเป็นลูกพระเจ้านู่นไปถึงหนองหมาวอไปถึงไหนไกลเป็นพันกิโล แต่ญาติเราอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ยังไม่เชื่อพระเจ้าเลยพิมพ์ว่ามันจะมองข้ามช็อตไปไกลเกินเนาะเอาตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ในคลิป
<laughs> ถ้าเราจะต้องขับรถไป
<laughs>
ใช่ใช่ถ้าเราจะต้องไปขับรถไปถึงสุไหงโกลกหรือสุราษฎร์ธานีเพื่อจะไปประกาศข่าวประเสริฐอะ พิมพ์ว่าพิมพ์เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเอาญาติพี่น้องเรา
อืม ถูกค่ะถูก
ก็เลย ใช่ก็แล้วก็คนในซอยเนี้ยค่ะพิมพ์ก็ใครที่เขายังไม่ใช่อะไรเงี้ยพิมพ์ก็
อืม
ดูแลค่ะดูแลก็ซื้อของฝากมีอะไรเพราะจริงๆเขาก็มีน้ำใจกับเราอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาคนรอบๆตัวเนี่ยแหละค่ะ
อืมฮึ
ก็ตอนนี้ก็มีความสุขมากแล้วก็แม่กับเรา ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกัน เพราะเราให้ความสำคัญกับแม่เรา
อืม
เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เมื่อเราให้ความสำคัญกับเขาเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
เรารู้เลยว่าเขาก็เปลี่ยน จากที่เขาเคยมีอะไรในใจอ่ะ มันหายไปเลย
อืม
เพราะว่าเรา อะไรเราก็แม่เราก่อนอ่ะ
อ๋อ
แม่ต้องก่อนเลยอ่ะ
อ๋อ
พอแม่ได้รับมากๆเข้ามากๆเข้าอะค่ะ แม่ก็จะรู้สึก ว่าสัมผัส กับสิ่งที่เราทำให้เขาอะค่ะ
อืม
โดยที่เราก็ไม่ได้พูดอะไรพิมไม่พูดพิมไม่ใช่คนที่จะมานั่งสาธยายอะไรเนาะ
อืม
ก็ใช้การกระทำนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
แม่อยากกินนั่นอยากกินนี่ไปกินไหมทำกินไหมถ้าไม่ทำกินก็ออกไปกินไหมก็จะถามเขาอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม
ช่วงฤดูทุเรียนนะคะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาตอนนี้มาอีกแล้วมั้งทุเรียน <laughs> รู้สึกจะมาอีกแล้วใช่ไหม ก็เต็มที่เลยค่ะคือซื้อทุเรียน เท่าไหร่พิมพ์ก็จ่ายเพราะแม่พิมพ์เป็นคนชอบกินทุเรียนมาก
อืม
พิมพ์ซื้อแบบไม่อั้นเลยค่ะเอาแบบสุด
อืม
ซื้อมาที่แบบเต็มโต๊ะเลยนะ แม่กินเลย มันจะแพงแค่ไหนเราก็กินมันเลย
เออ
เราไม่สนใจว่ามันจะแพงคือเราให้เขา ก่อนเลยค่ะ
อืม
เราให้ความสำคัญกับเขาก่อนเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะ แม่เขาก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปในหลายๆเรื่องแล้วเขาสบายใจขึ้น
อ๋อ
แล้วที่เขาเป็น
อ๋อ
ที่เขามีได้รับอุบัติเหตุแล้วล้มลงอะค่ะ
อาๆ
แล้วก็ไปรักษาตั้ง3ที่มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
หลังจากที่พิมพ์ออกจากโบสถ์อะค่ะ
อืม
พิมพ์ออกจากโบสถ์พร้อมกับหยุดรักษา เพราะว่าพิมพ์พาแม่ไปบำบัดที่นู่นที่นี่ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มันแค่บรรเทามันไม่ได้หาย
อืม อืม ค่ะ
พิมพ์ก็เลยขอพระเจ้าว่าพิมพ์ไม่พาแม่ไปไหนแล้วนะเพราะพาไปมาหลายที่แล้ว
อืม
ก็เลยหยุดแล้วก็ขอพระเจ้าว่าพิมพ์ออกจากโบสถ์แล้วนะ พิมพ์ไม่ไปให้ใครมาวางมืออะไรแล้วเพราะโบสถ์ที่พิมพ์เคยไปมันเป็นโบสถ์แบบวางมือรักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยไม่วางละ
อ๋อ
ให้แม่อ่านของอาจารย์นกที่เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าสามอย่างแล้วก็มีเรื่องสุขภาพใช่ไหมเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปถ่ายเอกสารมา ไปพิมพ์ถ่ายเอกสารแล้วเอาให้แม่แม่ก็อ่านทุกเช้าเลยเช้ามาเขาจะอ่านก่อนเลย
อืม อืม
แปรงฟันล้างหน้าเสร็จไปนั่งอ่าน
อืม
ยังไม่กินอะไรแล้วค่อยมากินกาแฟเขาก็จะทำอย่างเงี้ยทุกวัน
อืม ค่ะ
โดยที่เราไม่ไปรักษาที่ไหนเลยนะคะเพราะเราไปมาหลายที่แล้ว
อืม
พิมพ์จำได้ว่าหลังจากที่เราตัดสินใจออกจากโบสถ์ได้2 อาทิตย์อะค่ะ
อืม
แม่เอาไม้เท้ากับไอ้สี่ขา ไอ้ walker อะค่ะ
อืม
ทิ้งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วแม่ก็กลับมาเป็นปกติเลยค่ะ
ค่ะ
พิมพ์เพิ่งพาแม่ไปเดินตลาดวโรรสมากาดหลวงอะค่ะ
อา
ซึ่งมันใหญ่มากเลยนะคะกาดหลวงเชียงใหม่ใหญ่มากๆโอ้โห
ใช่ ใช่ <laughs>
พิมพ์พาแม่ไปเดินแล้วพิมพ์ก็ยังแบบแม่จะเดินไหวไหมเนี่ยแค่จากที่จอดรถมากาดหลวงนี่ก็ไม่เบาแล้วนะคะ
เออ เออใช่ใช่
เขาเดินจากที่จอดรถมาที่กาดหลวงแล้วยังมาเดินซื้อของในกาดหลวง
เออ <laughs>
ไปซื้อน้ำพริกนู่นนี่นั่นซื้ออะไรของเขาเขาก็ซื้อเห็ดหงเห็ดหอมอะไรก็เดิน ซื้อเสื้อผ้าก็มีขายในนั้นก็เดินกันไปนั่งกินกาแฟแล้วก็กลับ
อืม
ค่ะ คือเรารู้เลยว่าพระเจ้า อวยพรเราละ
ค่ะ
หมอเหมอไม่ต้องไปค่ะ <laughs> จบแต่พิมพ์ไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนทำแบบพิมพ์นะคะ
ค่ะเข้าใจ
ค่ะก็นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พิมพ์ได้ในแง่ของเรื่องจิตใจในครอบครัวพิมพ์ก็คือว่า แม่ก็หายจาก เป็นปกติตอน นี้แม่ทำกับข้าวให้พิมพ์กินแล้วนะคะ
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะพิมพ์ต้องเป็นคนที่ทำกับข้าวให้แม่กินเพราะแม่จะทำอะไรไม่ค่อยไหว
ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้แม่ทำ เป็นฝ่ายที่กลับมาทำกับข้าวให้พิมพ์กิน
อ่าฮะ
เพราะเขาทำได้แล้วแล้วเขาชอบทำเขาชอบทำอาหารอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแม่ทำ
อืม
เราก็เบาขึ้นเพราะว่าบางทีเราก็ทำบางทีแม่ก็ทำก็สลับกันอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะไม่ใช่ภาระของเราทั้งหมดแล้วแม่ก็สามารถที่จะทำงานอะไรในบ้านได้ ทั้งที่อายุจะ80แล้วนะคะ
อืม
อีก 2 ปีแม่ก็80แล้ว
อืม
แต่ว่ายังทำอะไรได้หมดแข็งแรงไปเดินเหินนี่ เดี๋ยวก่อนจะไปลำปางนี่กะว่าจะไปงานดอกไม้อะค่ะ
อ่าฮะ
ที่เชียงใหม่มีงานมหกรรมอะไรนะดอกไม้อะไร
ค่ะค่ะ
ในตัวเมืองค่ะก็กะว่าเดี๋ยววันสองวันนี้เราจะไปเดินเที่ยวกัน
อือฮึ
ก็น่าจะเดินหลายกิโลอยู่ค่ะ เพราะมันกว้างกว้างใหญ่มาก
<laughs>
แต่แม่ก็ถามแม่แม่ไปไหมไป
ไอ้ยะ <laughs>
คือถ้า ไป มันกว้างมากเลยนะแม่ ไป
เออ
คืออยากไปชื่นชมคือดอกไม้มาจากเมืองนอกอ่ะมาจากสวิสมาจากเขาเอามาลงตอนนี้เต็มพื้นที่เลยที่สวนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็ คือ พระเจ้า ให้เราได้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ชีวิตเรา ความเจ็บป่วยรักษาโรคเรา รักษาสภาพจิตใจเมื่อเราเดินถูกทางกับพระเจ้าค่ะ
อืม
ตอนนี้คือคุณกับแม่แบบ โฟลว์มากสนุกสนานมากกับชีวิตเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ
ค่ะ
เราก็อยู่แบบพอมีพอกินเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่เรามีความสุขมากค่ะ
อืม